ผัดหมี่สีชมพูกับไข่เจียวเจจากถั่วลูกไก่ เริ่มทำไข่เจียวเจกันก่อนเลยนะคะ ยินใช้แป้งถั่วลูกไก่ เกลือดำ และผงขมิ้น ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำลงไป ตีให้เข้ากัน เท่านี้ก็นำไปเจียวได้เลยค่ะ วันนี้เราจะเอามาซอยโปะหน้าหมี่สีชมพูกันนะคะ ก็เลยจะม้วนแบบนี้เพื่อให้ซอยได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็นำเต้าหู้มาหั่น นำไปทอดแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ คราวนี้มาเริ่มผัดหมี่สีชมพูกันเลยค่ะ นำน้ำตาลมะพร้าว เต้าเจี้ยว น้ำมะขามเปียก ซีอิ๊วขาว มาเคี่ยวในกระทะให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไป พอกะทิเริ่มเข้ากันกับส่วนผสมอื่นแล้ว ให้แต่งสีด้วยผงบีทรูทค่ะ ผงบีทรูทก็จะทำให้ผัดหมี่ของเรานั้นเป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องใส่ซอสแดงเลยนะคะ ยินขอใส่ผงซุปเห็ดหอมไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมค่ะ คนให้เข้ากันกับเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่เนี่ยเราต้องแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ คลุกให้เส้นหมี่เป็นสีชมพูให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ผักค่ะ ผัดผักต่ออีกหน่อย ใช้ตะเกียบช่วยจะได้ผัดง่ายขึ้นค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนเสิร์ฟก็เติมเต้าหู้ ไข่เจียวเจ ใส่ผักชีตกแต่งนิดหน่อย เท่านี้เราก็จะได้ผัดหมี่สีชมพูน่าทานน่าทานแล้วค่ะ
คีบ ยก ไป อย่าว่างอย่าว่างอย่า